สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกีในโอกาสวันสาธารณรัฐและวันชาติของสาธารณรัฐตุรกีซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่าพณท่านนายเรเจฟ ตายิฟ แอร์โดอันประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกีกรุงอังการา ในโอกาสวันสาธารณรัฐและวันชาติของสาธารณรัฐตุรกีข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวตุรกี ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นปีที่สำคัญต่อประเทศของเราทั้งสองเนื่องจากเป็นวาระครบ หกสิบห้า ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐตุรกี ความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายทั้งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวรวมถึงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและวัฒนธรรมได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดและความร่วมมือที่ดำเนินมายาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะยิ่งเจริญงอกงามต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีบวงสรวงการแสดงโขนมูลนิธิศิลปาชีพตอนกุมภกันทดน้ำ วันนี้ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงการแสดงโขนมูลนิธิศิลปาชีพตอนกุมภกันทดน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มการแสดงโขนซึ่งได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการครูผู้เชี่ยวชาญศิลปินนักแสดงและผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการแสดงโขนทุกฝ่ายร่วมกันดำเนินงาน ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนอย่างเอาพระราชหฤทัยใส่ทุกมิติเป็นการธำรงนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้สืบทอดต่อไป สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีมหามงคลอีกวาระหนึ่งเนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจึงร่วมเฉลิมฉลองโอกาสมหามงคลนี้ด้วยการจัดการแสดงโขนตอนกุมภกันทดน้ำ โดยยึดแนวบทละครเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จับตอนตั้งแต่หลังจากที่กุมภกันทำศึกโมฆศักดิ์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จและยังไม่สามารถสังหารพระลักษณ์ได้จึงคิดหาวิธีทำกลศึกนิมิตกายลงไปใต้น้ำทำพิธีทดน้ำนอนขวางแม่น้ำไว้เพื่อขัดขวางกองทัพพระราม นอกจากการแสดงที่วิจิตรงดงามที่แสดงโดยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์จนมีฝีมือการร่ายรำอันงดงามถูกต้องตามจารีตแล้วผู้ชมจะได้รับฟังการบรรเลงดนตรีและขับร้องเพลงไทยอันไพเราะ ความวิจิตรของเครื่องแต่งกายอันประณีตฉากการแสดงที่ยิ่งใหญ่ โดยมีกำหนดจัดแสดงขึ้นระหว่างวันที่ ห้า พฤศจิกายนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดจำหน่ายบัตรแล้วที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดจำหน่ายบัตรแล้วที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ